สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงกันครับ เป็นเพลงเก่าๆนะครับ ของ เท่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาฟัง ช่วยกันร้องครับ ก็ไม่เคยร้องเพลงอะไรใหม่ๆสักทีนะ ปวดใจดังไฟสุมสวงเธอลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ เธอพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวเธอล้ำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ เท่ครับโกหกหน้าตายนั่นเองครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ก็ห้าทุ่มแล้วครับ ยังไม่ได้กินเลยหิวข้าวติดละครครับวันนี้ อะไรนะ อ่า เอาลืมแค้นเสน่หาเล่นเป็นตอนแรกครับ ก็ติดงอมแงมเลยตอนแรกมาก็โอ้โหดุเดือดเลยครับ หนังพีเรียดนะครับ ใครที่ชอบหนังแนวนี้ ก็ลองดูครับ ชอบครับ แล้วก็ จะบอกว่า เอ่อนักแสดงอัดแน่นมากมากฝีมือนะครับ ยังไงก็ลองติดตามดู ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการมาโปรโมท แต่รู้สึกว่า เอ่อชอบที่นักแสดงเขามีคุณภาพจริงๆ หนังเรื่องนี้ยังไงก็ลองดูครับ ผมว่าจะต้องเรตติ้งดีแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นไรบิดตัวแล้วมันบิดผิดท่ามันมันปวดปวด ไปแล้วครับ ยังไงก็ฝันดีทุกคนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ มาเร็วเข้มเร็ว